ทุกคนคือทุกคนสงสัยกันใช่ไหมคะว่าหน้ากากธรรมดาและหน้ากาก N95 เนี่ยสองอย่างเนี้ยมันต่างกันยังไง อันนี้นะคะคือหน้ากากธรรมดาแบบที่ทุกคนใส่กันทั่วไปใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือหน้ากาก N95 อย่างแรกเลยคือดีไซน์สองอันนี้คือดีไซน์ต่างกันมาก ถ้าพูดถึงการกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ดีเนี่ยก็ต้องเป็นตัวนี้ เพราะตัวเนี้ยสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ถึง 95%เลยค่ะ ซึ่ง N95 นะคะจะป้องกันได้ดีกว่าแบบแมสปกติค่ะ แต่ถ้าเป็นแมสธรรมดาตัวนี้นะคะสามารถช่วยป้องกันได้ประมาณ 50-60%ค่ะแต่ถ้ามีพื้นที่ที่เป็นฝุ่นเยอะๆเนี่ยก็แนะนำเป็นตัว N95 ดีกว่าค่ะ 2. พูดถึงเรื่องการใส่สะดวกสบาย ถ้าแนะนำการใส่สะดวกสบายก็อาจจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแมสธรรมดาค่ะ ถ้าเป็นแมสธรรมดานะคะ ก็สามารถใส่ได้สะดวกสบายและหายใจได้ดีกว่าค่ะ นี่ เพราะว่าแมสธรรมดามีชั้นที่น้อยกว่า ตัวแมสธรรมดาจะมีทั้งหมด 3 ชั้นค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวแมส N95 เองเนี่ย ตัวนี้จะมีทั้งหมด 5 ชั้น ก็จะเรื่องที่สำคัญนะคะคือ N95 เนี่ยสามารถกรองฝุ่นละอองได้ดีกว่าอยู่แล้ว และยังสามารถกรองเชื้อโรคต่างๆ ที่เป็นฝุ่นละอองได้ดีกว่า ตัวแมสธรรมดานะคะ จะช่วยป้องกันการแพร่จากเชื้อของเรานะคะ ไปสู่คนอื่นค่ะ สำหรับเรื่องราคานะคะ ที่ทุกคนอยากรู้มากๆ ราคามันก็แตกต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวเนี้ยตัวธรรมดาเนี่ยสามารถกรองได้ทั้งหมด 3 ชั้น แต่ถ้าเป็นตัว N95 เองเนี่ยกรองได้ถึง 5 ชั้นเลย ตัว N95 ก็จะราคาสูงกว่าแบบธรรมดาค่ะ แต่สำหรับการป้องกันเนี่ยก็คือ N95 นี่ก็คือสุดๆเลยจริง ๆ เนื้อผ้า หรือว่าการดีไซน์ หรือว่าวัสดุที่เขาใช้เนี่ยก็คือได้มาตรฐาน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตประจำวันของทุกคนค่ะ ถ้าทำงานในที่แจ้ง ไปอยู่ในที่ที่มีคนมากมาย ก็แนะนำเป็น N95 ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เจอคนเยอะๆ หรือว่าเจอฝุ่นละอองเยอะๆนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวแมสธรรมดา ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวัน สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าคุณต้องการการป้องกันที่สูงที่สุดก็แนะนำเป็น N95 ตัวนี้เลย ลองไปเลือกดูนะคะ ถ้ากดในไลฟ์จะถูกกว่านะ